77 ปีของประชาธิปัตย์วันอาทิตย์นี้ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งทางเลี้ยวทางเลือกของพรรคว่าจะฟื้นกลับมาเป็นพรรคใหญ่ได้ไหมหรือจะเป็นเพียงสถาบันทางการเมืองที่ค่อยๆลดความสำคัญจนล้มหายไปวิเคราะห์เรื่องนี้เพิ่มเติมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์จุมพลชื่นจิตสิรินักวิชาการด้านกฎหมายอยู่ในรายการกับเราค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะอาจารย์ก่อนจะถึงวันที่9เนี่ยน่าจะต้องไล่เรียงกันก่อนที่มาที่ไปทำไมอาจารย์มองว่าประชาธิปัตย์ถึงได้สูญเสียแรงสนับสนุนจนมาถึงขั้นนี้25เสียงเท่านั้นเองนะคะ
จริงๆขอพูดคำนี้ก่อนดีกว่านะครับ ในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าสนิมเหล็กเกิดจากเนื้อในตม
ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆคือ คงไม่ได้พูดเกินจริงนะครับ เพราะว่ามันเป็นมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
2562 เลือกตั้งคราวที่แล้ว จนมาถึงปีนี้ก็คือ
ค่ะ
2566 เนี่ยนะครับ มันเกิดมีกระบวนการข้างในนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะ ตรงกับที่ว่าฮะสนิมของเหล็กก็คือมันเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกกันนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคสถาบันทางการเมือง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ผมเองเนี่ยก็รู้จักพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคแรกในตอนที่อยู่ มัธยมปีที่5นะครับ แล้วก็มีพรรคกิจสังคมสมัยนั้นก็คือคุณมนตรีพงษ์พาณิชย์
อืม
แล้วก็มีพรรคประชากรไทยคุณสมัครสุนทรเวช ซึ่งในขณะนั้นนะครับ กระบวนการในการทำพรรคการเมืองนะฮะพรรคประชาธิปัตย์ตอนนั้นถือว่าเข้มแข็งมาก
ค่ะ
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 นะครับ แต่พอมาถึงตอนนี้การเปลี่ยนแปลงมันค่อนข้างเยอะ จริงๆคำว่าเปลี่ยนหัวหน้าพรรคและก็ทีมบริหารพรรคเนี่ยผมว่ายังน้อยไปนะครับ อาจจะต้องใช้คำว่าต้องพลิกโฉมเลย
อืม ค่ะ
อืม
ต้องพลิกโฉมถึงขนาดที่ว่าทำอย่างไรให้คนรุ่นใหม่เข้ามา
ค่ะ
คนรุ่นใหม่กระบวนการใหม่ วิธีการใหม่แนวคิดใหม่ เข้ามานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ใหญ่อาจจะไปยืนอยู่แถว2นะครับ ให้คนรุ่นใหม่เข้ามาเป็นอยู่แถวหน้า
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะเป็นการขัดกับอุดมการณ์หลักการของพรรคหรือไม่อย่างไร
ค่ะ จริงๆเขาก็มี
อันนี้ผมไม่ทราบนะฮะ
นิวเดมนะคะอาจารย์ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณไอติมก็เคยเป็นนิวเดมด้วยซ้ำไปแต่สุดท้ายคุณไอติมก็อยู่ไม่ได้แล้วก็เลือกการเมืองใหม่ที่เป็นก้าวไกลค่ะอาจารย์พอจะมีคำอธิบายได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น
คือเราเอาคนรุ่นใหม่มาอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราไม่ได้เอาแค่กรอบมานะฮะ
ค่ะ
เราต้องให้ในเรื่องของสิทธิการเสนอความคิดเห็น การลงมือทำการขับเคลื่อนในทางการเมืองเขาไปด้วย
อืม
นะครับ ถ้าเกิดให้แค่กรอบภาพว่าเอาละเรามีคนรุ่นใหม่แล้ว แต่กระบวนการในทางอำนาจทั้งหลายทั้งปวงยังอยู่ในผู้ใหญ่ทั้งหมดอย่างเงี้ยมันก็แสดงว่าเป็นกรอบเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่ในวิธีการกระบวนการมันคงยังไม่ใช่
อืม
นะครับ เพราะงั้นที่ผ่านมาเนี่ยผมเข้าใจแหละว่าเอาคุณไอติมมาข้างหน้าเป็นกรอบเพื่อให้เห็นว่าเป็นคนรุ่นใหม่
อืม
แต่ในกระบวนการวิธีการในการที่จะคิดตกลงใจลงมือทำหรือตัดสินใจต่างๆเนี่ยก็ต้องไป final ที่ผู้ใหญ่อยู่ดี
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงในเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
ของการนำคนรุ่นใหม่มาอยู่ข้างหน้าครับ
ค่ะ
อันนี้
ค่ะ
มันดูแล้วเหมือนกับว่าด้วยความที่เป็นพรรคที่เป็นสถาบันทางการเมืองมีอายุมาค่อนข้างที่จะ ก็ไม่ใช่ค่อนข้างแล้วเขาคงจะยาวนานที่สุดของพรรคการเมืองในประเทศไทยเลยก็ว่าได้มันกลายเป็นจุดอ่อนหรือเปล่าคะอาจารย์เพราะว่าพอเป็นสถาบันที่มีมานานเนี่ยมันจะมีโครงสร้างอะไรที่อาจจะขยับได้ยากด้วยแล้วถ้าเกิดยังคงแบบนี้ต่อไปมันอาจจะเป็นทางที่ทำให้พรรคเนี่ยฟื้นคืนมาได้ยากค่ะอาจารย์
จริงๆความเป็นสถาบันทางการเมืองผมถือว่าเป็นจุดแข็งนะครับของพรรคประชาธิปัตย์
อืม ค่ะ
แต่ทั้งนี้เนี่ยหลักการกระบวนการในเรื่องของอำนาจการบริหารของพรรคเนี่ย
ค่ะ
อาจจะให้คนรุ่นใหม่เนี่ยมีอำนาจในการตัดสินใจมากขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
นะครับกระบวนการเดิมๆที่มันเคยทำสำเร็จในอดีตเนี่ยปัจจุบันอาจจะใช้ไม่ได้แล้ว
อา
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่รีบแก้ไขนะครับในเรื่องของการ พลิกโฉมในพรรคของตัวเองเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะเหนื่อย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับในการที่จะได้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพิ่มมากกว่าเดิมเนี่ยน่าจะยากขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์ทีนี้ก็มีคนจับตามองนะคะว่าการโหวตเลือกนายกเนี่ยแหละจะเป็นงานใหญ่ที่ทำให้ประชาธิปัตย์ได้พลิกภาพลักษณ์ของตัวเองอาจารย์มองแบบนั้นไหมคะแล้วใครควรจะต้องมาเป็นผู้นำคนใหม่ที่จะนำไปสู่ทิศทางแบบนี้ได้คะอาจารย์
เพราะฉะนั้นผู้นำคนใหม่นะครับต้องสามารถสร้างเอกภาพภายในพรรคได้
อืม
เพราะฉะนั้นผมถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีเอกภาพจริงๆหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีจริงเนี่ยมันก็ถือเป็นเรื่องดีแต่ถ้าเกิดไม่จริงเนี่ยนะครับนั้นผู้นำคนใหม่ที่ในวันที่9เนี่ยนะครับจะมีการเลือกใหม่เนี่ยต้องสามารถที่จะสร้างเอกภาพภายในพรรคได้ว่า
ค่ะ
พรรคจะเดินไปในทิศทางไหนอย่างไรแล้วก็มีการพิจารณาแล้วว่าถ้าเดินไปในทางนั้นมันก็เป็นประโยชน์กับประเทศจะเป็นประโยชน์กับพรรคการเมืองเองหรือจะเป็นประโยชน์กับประชาชนตรงนี้เป็นโจทย์ที่ท้าทายสำหรับหัวหน้าพรรคคนใหม่ครับ
ค่ะ อืม ค่ะอาจารย์แต่ถ้าดูตัวบุคคลที่น่าจะเป็นแคนดิเดตในครั้งนี้อาจารย์ให้น้ำหนักใครมากที่สุดที่จะนำพาความเปลี่ยนแปลงมาได้เพราะว่าโอเคเอาจริงๆล่ะอาจจะมีแค่คุณอลงกรณ์เท่านั้นเองที่ประกาศตัวชัดเจนแล้วก็ขีดกรอบไว้ชัดเลยว่าถ้าเขาเป็นอ่ะ2 ปีเท่านั้นนะและเดี๋ยวจะเปิดทางให้คนรุ่นใหม่อย่างที่อาจารย์บอกเลยว่าให้คนรุ่นใหม่ได้เข้ามามีบทบาทแต่อีกสัก อาตีซะว่า3คนแล้วกันอาจารย์คุณอภิสิทธิ์ดร.เออันนี้ใหม่จริงๆหรือว่าจะเป็นคุณเดชอิศเนี่ยดูแล้วใครน่าจะมี power ที่สุดดูแล้วใครน่าจะนำพาการเปลี่ยนแปลงมาได้มากที่สุดนะคะ
คือต้องถามนะครับว่า ผู้ใหญ่ในพรรคเนี่ยต้องการเห็นพรรคประชาธิปัตย์ไปในทิศทางไหนอย่างไร ถ้าเกิดต้องการให้เห็นไปในทางทิศทางที่สามารถต่อกรกับพรรคการเมืองรุ่นใหม่อย่างพรรคก้าวไกลหรือพรรคเพื่อไทยได้เนี่ยนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนไม่พออย่างที่ผมบอกอาจจะต้องพลิกโฉมเลย
อืม
นะครับเพราะงั้นหลักการบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องถอยมานิดหนึ่ง
ค่ะ
อืม
นะครับเพื่อที่จะเดินไปข้างหน้าเพราะหลักการของพรรคประชาธิปัตย์อันนี้ซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยเป็นที่ทราบดีกันอยู่แล้วนะครับแต่ทั้งนี้ภาพในเรื่องของเศรษฐกิจภาพถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของในพื้นที่เนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ชัดในปัจจุบัน
อืมค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยทั้ง3ท่านเนี่ยผมคิดว่ามีความรู้ความสามารถหมดนะครับว่ามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปด้วยเพราะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
งั้น ต้องถามผู้ใหญ่ในพรรคว่าต้องการให้พรรคเดินไปในทิศทางไหนอย่างไรมากกว่าครับ
ค่ะ ค่ะอย่างนั้นเนี่ยวันโหวตเนี่ยมันอาจจะต้องปลดล็อกกฎเกณฑ์เดิมๆหรือเปล่าคะที่ให้อำนาจสสเป็นเสียงโหวตที่มีสัดส่วน 7-3 เลยนะคะอาจารย์
ค่ะ อืม 70%
คือผมคิดว่าวันที่ 9 ไม่ใช่แค่เป็นการเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ หมายถึงเป็นการเลือกอนาคตของพรรคประชาธิปัตย์ด้วยครับ
อื้อฮือ ค่ะ
ว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็นพรรคที่โตกลับมาโตขึ้นได้อีกหรือไม่
ค่ะ
หรือว่าในอนาคตจะเล็กลงกว่าเดิม
ค่ะ
ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นการเลือกอนาคตของพรรคประชาธิปัตย์ด้วยไม่ใช่เลือกเฉพาะหัวหน้าพรรคครับ
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วในวันที่9เนี่ยถ้าสมมติว่าได้หัวหน้าพรรคมาทางพรรคเขาก็บอกเหมือนกันว่าจะมีการพูดถึงแนวทางในการเลือกนายกรัฐมนตรีที่คาดว่าจะเกิดขึ้นประมาณช่วงปลายสัปดาห์สักวันที่13นี้ด้วยอาจารย์หลายคนก็มองอย่างที่คุณพรวดีได้ถามอาจารย์เมื่อสักครู่นะว่าเขาก็จับจ้องเหมือนกันว่าเรื่องของการโหวตนายกเนี่ยมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่จะเป็นการชี้ชะตาของประชาธิปัตย์ได้เหมือนกันเพราะว่าเริ่มมีการพูดถึงเรื่องของการยึดหลักการเสียงข้างมากในการโหวตแล้วจะเป็นการยึดตามหลักการประชาธิปไตยด้วยคือผลักทางฝั่งเผด็จการซึ่งที่ผ่านมาประชาธิปัตย์เองก็อาจจะมีภาพที่ไปผูกโยงสนับสนุนกับคนที่มาจากทางเผด็จการด้วยอาจารย์มองว่าการโหวตในวันที่13เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำให้กระแสของพรรคมันกระเตื้องขึ้นได้ไหมคะ
ค่ะ
คือต้องบอกก่อนนะครับคนที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับ ถ้าสามารถสร้างเอกภาพภายในพรรคได้ในการเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยก็สามารถที่จะหันไปทางซ้ายหรือทางขวาได้อันนี้ชัดเจนแต่ถ้าเกิดหัวหน้าพรรคที่มาในวันที่9เนี่ยนะครับไม่สามารถสร้างเอกภาพในพรรคได้เนี่ย
ค่ะ อืม
เพราะงั้นในวันที่เลือกนายกเนี่ยผมคิดว่ามีเสียงกระจัดกระจายแน่นอนเลยครับเพราะงั้นตรงนี้
อืม
คนที่มาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย ผมถือว่าเป็นการท้าทายนะฮะว่าทำยังไงถึงจะสร้างเอกภาพภายในพรรคได้เพราะ
ค่ะ
ค่ะ
งั้นนั่นก็คือหมายถึงว่ารวมเสียงในพรรคได้ทั้งหมดนะครับว่าจะสามารถที่จะออกเสียงไปในทิศทางไหนในทิศทางเดียวกัน
อืม
ไอ้ตรงนี้ถ้าเป็นในทิศทางเดียวกันถือว่าเป็นเอกภาพแต่ถ้าเกิดแตกกันคนละส่วนสองส่วนนี้อันนี้แย่เลยฮะถ้าอย่างนี้แสดงถึงว่าหัวหน้าพรรคไม่สามารถที่จะรวมกันได้อันนี้ก็เป็นการ
ค่ะ โอ้ เหมือนบททดสอบแรกเลยนะคะอาจารย์
ศักยภาพของหัวหน้าพรรคคนใหม่ด้วยครับ
ค่ะ
อะไรครับ
เหมือนเป็นบททดสอบแรกเลยนะคะอาจารย์หลังจากที่ได้เป็นหัวหน้าพรรคขึ้นมาค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะ
เอาละค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์จุมพลชื่นจิตสิรินะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายแล้วก็เฝ้ามองการเมืองโดยเฉพาะ
ค่ะ
กับความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์ที่สูญเสียหลายพื้นที่ในภาคใต้นะคะไม่ว่าจะเป็นการตีเข้ามาของภูมิใจไทยหรือแม้แต่ทางก้าวไกลนะคะซึ่งเป็นพรรคที่ดูเหมือนว่าในเวลานี้ยืนกันอยู่คนละขั้วค่ะซึ่งในการ
ค่ะ
โหวตเลือกนายกที่กำลังจะมาถึงเนี่ยดูจะเป็นเวทีที่สำคัญที่หลายฝ่ายเฝ้าดูว่าประชาธิปัตย์จะตัดสินใจโหวตยังไงนะคะจะไปเป็นฝ่ายค้านแบบสง่าผ่าเผยหรือจะไปเป็นสมการของการพลิกขั้วอะไรหรือไม่นะคะแต่ยังไงก็ตามค่ะโจทย์ภายในที่ประชาธิปัตย์ต้องทำก่อนที่จะไปโหวตนายกรัฐมนตรีก็คือเรื่องเอกภาพภายในพรรคกับผู้นำคนใหม่ที่จะก้าวขึ้นมาในอีกไม่กี่วันนี้นะคะ
คือถ้าเกิดดูจากตัวแคนดิเดตก็ยังเห็นอยู่อย่างชัดเจนด้วยนะคะว่าในพรรคก็ยังคงมีอยู่หลายขั้วที่จะต้องประสานความร่วมมือกันให้ได้กระทั่งในการเลือกหัวหน้าพรรคในคราวที่ผ่านมาอย่างคุณจุรินทร์ก็ได้รับการตั้งความหวังบอกว่าอยากจะให้ประสานรอยร้าวภายในพรรคให้มันได้เพราะว่าตอนที่คุณอภิสิทธิ์ลงจากตำแหน่งไปเนี่ยรอยร้าวมันค่อนข้างที่จะชัดเจนกันนะใครๆก็สามารถที่จะใครๆก็มองเห็นแล้วก็จับตาดูว่าจะประสานได้ไหมแต่ท้ายที่สุดมันก็ไม่เป็นไปตามหวังมันวัดจากอะไรก็วัดจากเสียงของสสที่มันลดน้อยลงเรื่อยๆแบบนี้จนกระทั่งว่าถ้าปล่อยไปแบบนี้เนี่ยสถาบันการเมืองที่เก่าแก่ที่สุดพรรคการเมืองที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศจะหดลดไปเรื่อยๆหรือไม่ทางเดียวที่จะทำได้ในมุมมองของอาจารย์ก็คือให้คนรุ่นใหม่นี่แหละมาปรับใหม่ทั้งหมดทั้งองค์คาพยพของพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะคะน่าสนใจทีเดียวนะคะกับความเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้นในวันที่
ค่ะ
9 นี้ค่ะ